โรงเรียนบ้านสร้างม่วงส้มเสี้ยว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 5 ตั้งอยู่หมู่ที่ 20 บ้านม่วงงาม ตำบลหนองสโน อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการโรงเรียน นายเวชชัยวงศ์เพม จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนในปีการศึกษา 2565 จำนวน 247 คน มีเขตพื้นที่บริการ 8 หมู่บ้าน ได้แก่บ้านสร้างม่วง บ้านม่วงเจริญ บ้านม่วงงาม บ้านส้มเสี้ยว บ้านโนนจิก บ้านโนนแสนสุข บ้านห้วยปอ บ้านห้วยปอเจริญ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 ท่าน ปรัชญาโรงเรียน สุวิชาโน ภวัง โหติ ผู้รู้ดีคือผู้เจริญ คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีกีฬาเด่นเน้นคุณธรรม นำสังคม สีประจำโรงเรียน แสด ขาว เอกลักษณ์โรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมการอ่าน อัตลักษณ์โรงเรียน รักการอ่าน โรงเรียนบ้านสร้างม่วงส้มเสี้ยว ยึดหลักธรรมาภิบาล น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบาย ด้านการคิดสู่สังคมอนาคตที่ยั่งยืน โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรัก ในสถาบันหลักของชาติ ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มุ่งพัฒนาให้ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีทักษะ สมรรถนะตามหลักสูตรคุณลักษณะของผู้เรียนในทศวรรษที่ 21 มีความเป็นพลเมืองที่ดีพร้อมก้าวสู่สากล จากการพัฒนาการศึกษา ในรอบปีที่ผ่านมา ทำให้โรงเรียนมีผลงานด้านต่างๆ ดังนี้ ข้อ 1 เกียรติบัตรรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การประกวดโครงงานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ข้อ 2 เกียรติบัตรรางวัลดีเยี่ยม 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม สายครูผู้สอนโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์และค่านิยมของชาติ ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 5 ข้อ 3 เกียรติบัตรรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับ 2 ดาว โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมของชาติ ประจำปี 2564 ข้อ 4 เกียรติบัตรรางวัล เหรียญเงิน โรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น ประจำปี 2564 ข้อ 5 เกียรติบัตร รางวัลเหรียญทอง อันดับ 2 บุคคลดีเด่น ประเภทเจ้าหน้าที่ธุรการในสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ข้อ 6 เกียรติบัตร รางวัลเหรียญทองแดง บุคคลดีเด่น ประเภทครูสายผู้สอน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ข้อ 7 เกียรติบัตร รางวัลเหรียญทอง ระดับปฐมวัย การประกวดครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 19 ปีพ.ศ. 2564 ข้อ 8 เกียรติบัตร รางวัลเหรียญทอง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 19 ปีพ.ศ. 2564 ข้อ 9 เกียรติบัตร รางวัลโรงเรียนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์โรคติดต่อโควิด-19 ระดับดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ข้อ 10 เกียรติบัตร เหรียญเงิน โรงเรียนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปี 2565 ข้อ 11 รางวัลตราพระราชทานบ้านวิทยาศาสตร์น้อย จากมูลนิธิสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รุ่นที่ 2 รอบที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2561